Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กัวซินอี้ฐานหยง ถ้ากล้าทำร้ายน้องสาวของฉันได้เจอดีแน่
มังกรเกราะเหล็ก ประเภทมังกร ระดับสองขั้นแปด
บ้าจริง หลุดออกไปไม่ได้
อย่าเสียแรงเปล่าเลย
เนโครแมนเซอร์ ธาตุวิญญาณกับธาตุน้ำ ระดับสามขั้นสอง
เธอหลุดออกจากคุกน้ำของเนโครแมนเซอร์ไม่ได้หรอก ปล่อยให้เธอจัดการ เอาคะแนนไปจะได้มีโอกาสได้เป็นหัวหน้าของนักศึกษาใหม่
ทำไม เพราะเธอคนนั้นสวย นายเลยไม่กล้าทำร้ายงั้นหรอ
เธอก็รู้ ฉันไม่ได้สนใจหญิงสาวคนอื่น
ไม่ต้องรีบ รออีกเดี๋ยวค่อยลงมือ
รออะไร
รอปลาตัวใหญ่ติดเบ็ด
หนามดิน โล่น้ำ
กัวซินอี้ฐานหยง ฉันขอเตือนให้รีบปล่อยเธอซะ
สัตว์อสูรสองตัว
นั่นสัตว์อสูรของพี่หลินเช่อ ไม่สิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะประหลาดใจ พี่หลินเช่อ พวกเขาสองคนแข็งแกร่งมาก พี่ต้องระวังด้วย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอออกมา
นายคือหลินเชอร์ คนที่มีชื่อเสียงในตำนานที่ผ่านการทดสอบความยากระดับพิเศษงั้นหรอ
เป็นนายนี่เอง ไม่แปลกใจเลยที่ฉันรู้สึกว่านายไม่ธรรมดา
จะมีความสามารถแค่ไหน เดี๋ยวลองดูก็รู้
นายต้องระวังหน่อย คนคนนี้ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ธรรมดา
ถ้าฉันชนะ นายก็ส่งคะแนนของนายให้เธอ ถ้าฉันแพ้ นายก็เอาคะแนนของฉันไป เนโครแมนเซอร์ ควบคุมเขาไว้
คุกน้ำ การโจมตีพลังวิญญาณ
เจ้าเด็กนี่ทำไมถึงใช้วิชาจิตวิญญาณได้เก่งขนาดนี้
กับดักเสาน้ำ
จับไว้หนึ่งตัวก่อน
ร่างปีศาจ
พื้นหนาม ร่างปีศาจ
โทษที เนโครแมนเซอร์ของฉันก็เป็นประเภทวิญญาณเหมือนกัน ฮ่าฮ่า มันก็สามารถต้านทานการโจมตีทางกายภาพได้
เจ้าโง่ ระวังข้างหลัง
ร่างแยกปีศาจ
น่าเสียดายที่ตัวนายไม่มีความสามารถต้านทานการโจมตีทางกายภาพ
นี่แก น่ารำคาญชะมัด ใช้ผนึกวิญญาณ
เจ้าหมอนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากแฮะ ดูเหมือนต้องให้สาวน้อยหิมะลงมือ กลับสู่สภาวะปกติ ไม่งั้นจะถูกเนโครแมนเซอร์ของหมอนั่นจัดการ
ฮ่าฮ่าอัจฉริยะในตำนานทำได้แค่นี้เองเหรอ
หุบปากซะ ฉันจะแสดงให้นายได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของฉัน
หมอนี่ไม่ใช่คนที่เราจะจัดการได้ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เราต้องถูกคัดออกแน่
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ